ความชัดเจนในคลิปวิดีโอ ถ้าคุณใช้ฟอนต์ที่มันไม่สวย หน้าปกเนี่ยมันมีภาพเบลอก็มีสิทธิ์ติดเหลืองได้ ไม่ได้หมายความว่าเป็นลิขสิทธิ์นะติดเหลืองคือไม่เป็นมิตรต่อผู้ลงโฆษณานะครับเขาก็ AI เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรวจสอบเจาะลึกเข้าไปถึงเนื้อหาในคลิปมากมาย ดูแค่ปกบางครั้งเขาดูผ่านๆเขาก็ติดเหลืองให้เราเรียบร้อย สวัสดีครับ อยู่กับผมนุ107เคล็ดลับออนไลน์ คลิปติดเหลืองคืออะไร ตอนนี้ผมอยู่ใน YouTube Studio หลังจากที่คุณสมัครช่อง YouTube ไม่ว่าจะขายสินค้าทำธุรกิจต่างๆ หรือทำเล่นๆ แต่คุณควรที่จะเรียนรู้เพื่อให้รอดพ้นจากคลิปติดเหลือง ในอนาคตคุณอาจจะพบกับช่องทางจริงจังขึ้นมาเมื่อไหร่ ถ้าคลิปติดเหลืองคือไม่มีรายได้นะครับ หมายถึงรายได้ไม่เข้า แต่ตอนนี้คุณอาจจะบอกว่ามีผู้ติดตามไม่มาก มันยังไม่โชว์เรื่องติดเหลืองติดอะไรต่างๆ คุณก็ทำคลิปไปตามใจชอบ แล้วในอนาคตจะเสียใจนะครับ แต่ถ้าคุณวางแผนเนิ่นๆนะ คลิปของคุณ สะอาด ขึ้นสีเขียวนะครับ รายได้จะไหลเข้า ต่อให้คลิปนั้นยอดวิวยังไม่ขึ้นไม่เป็นไรในอนาคตมันอาจจะขึ้นก็เป็นได้มันขึ้นอยู่กับ แนวโน้มกระแสต่างๆ อาจจะสอดคล้องกับคลิปของคุณกลายเป็นคลิปวิดีโอแนะนำมันก็โด่งดังโดยที่ไม่ต้องสนใจยอดผู้ติดตามนะครับ แนวทางการปฏิบัตินะครับ ก่อนรับชมคลิป เจาะลึกบรรยายคลิปติดเหลืองเนี่ยฝากกดติดตามช่องนี้นะ107เคล็ดลับออนไลน์ ผมเป็นติวเตอร์การตลาดออนไลน์พ่อค้าแม่ขาย ผมไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชนะ <laughs> หาลูกค้าการปิดการขายประมาณนี้ โอเค ไม่ต้องโทรมาปรึกษาปัญหาชีวิตนะ เบอร์โทรนี้สำหรับติวเตอร์ การตลาดเท่านั้นนะครับ 1,000 Subscribe 4,000 ชั่วโมง เปิดสร้างรายได้และคุณต้องอยู่ในมาตรฐานชุมชนแน่นอนถ้าไม่มีคลิปสีแดง ซึ่งถ้าคุณยังไม่เปิดสร้างรายได้มันจะไม่โชว์สีขึ้นมา ในทางระบบเขาจะบล็อกก่อนเลย ไม่ผ่าน Google AdSense เขาจะเช็คดูที่ช่องของคุณ แล้วจะไปแจ้งใน Google AdSense ว่าเขาไม่รับคุณเป็น partner คือไม่ผ่านสมัคร Google AdSense ไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับกรณีที่มีคลิปติดแดงหมายถึงลิขสิทธิ์ โป๊เปลือยละเมิดมาตรฐานชุมชนอื่นๆนะครับอาวุธปืนเหล่านี้เขาจะไม่ได้บอกคุณโดยตรงกรณีติดแดงนะครับ แต่คุณจะไม่สามารถใช้งาน Google AdSense ได้ ดังนั้น เรื่องง่ายๆก่อนเลยอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องคลิปติดเหลือง เอาไอ้ที่ติดแดงให้มันผ่านนะครับ อย่าให้มันมีคลิปที่มันละเมิดมาตรฐานชุมชนของ YouTube ไม่ควรไปดูดคลิปคนนู้นมาลงช่อง ในเนื้อหาของคลิปก็ไม่ควรที่จะมีความรุนแรงมีด ผาหน้าไม้งดนะครับ ระวังเพลง เสียงดนตรีแทรกเข้ามาต่างๆ ระวังนะครับ โอเค ต่อไปติดเหลืองนะครับ เมื่อเปิดสร้างรายได้เสร็จสิ้น อันดับแรกเริ่มมีคลิปสีเขียวขึ้นมาอย่าเพิ่งดีใจเพราะว่ากว่าจะเปิดสร้างรายได้คุณต้องมีคลิปวิดีโอมากกว่าโอ้โห ขั้นต่ำ50 คลิปอ่ะคุณผู้ชม จึงจะสามารถมี 4,000 ชั่วโมง แต่บางคนอาจจะมีบางคลิปที่มันทะลุ 4,000 ชั่วโมงก็เป็นได้ แต่ค่าเฉลี่ยส่วนมากของคนทั่วไปก็ นะครับนำคลิปหลากหลายคลิปมารวมกันให้มันครบ 4,000 ชั่วโมง 1,000 Subscribe เมื่อนู่นนั่นนี่เปิดสร้างรายได้ผ่านแล้วดูที่ตัว i มุมขวานะ เกี่ยวกับการ สมัคร Google AdSense การแก้ปัญหาต่างๆ แต่มันดึงดูด ยอด Subscribe ดึงดูดผู้ชมเข้ามาเนี่ย บางครั้งมันก็ต้องเสี่ยงกับคลิปติดเหลืองนะไม่เป็นอันตรายมากนะครับไม่ใช่สีแดง แต่ไม่ควรที่จะมีคลิปติดเหลืองเยอะจนเกินไปในช่องนะครับ ถ้ามีคลิปเหลืองเยอะเกินมันก็อาจจะทำให้ช่องของคุณ มีโอกาสจะปลิวได้เหมือนกันนะ ผมมองว่า AI เขาจะวิเคราะห์แล้วล่ะ นะครับ อาจจะปลิวได้นะ ติดเหลืองเนี่ยก็ติดได้บ้างสักไม่เกิน 5% ของช่อง ในส่วนตัวเนี่ยผมก็มีคลิปติดเหลืองอยู่ไม่ถึง 5% นะครับ ผมทำคลิปแนวนี้ขึ้นมาอาจจะตรวจสอบเจอจาก keyword นะครับ ผมบอกว่าวิธีเพิ่มขนาดธรรมชาติโดนซะงั้นนะครับ ต่อไปคลิปมาลองกองแกงเนี่ยนะ มีสาวๆเต้นอาจจะยั่วยวนไปนิดนึง และมี รูปภาพที่มันส่อสื่อไปในเชิง ลามกนะ มันก็ติดแต่จริงๆเราดูเฮฮาไม่ได้ดูลามกอ่ะนะสามารถอุทธรณ์ได้ในบางหัวข้อนะ ถ้ามันไม่ผิดจริงเนี่ยนะครับ อย่างเช่นคลิปที่ผมอุทธรณ์คลิปสแปมเนี่ยผมไม่ได้แบบว่า ไปสอนให้คนอื่นเกรียนคีย์บอร์ดไง นะครับ ชื่อคลิปเนี่ยมันบอกว่าเป็นการสแปมเฟซได้ผลถาวรเนี่ยมันคล้ายๆกับการไปเกรียนชาวบ้าน ตอนแรกมันติดเหลืองนะ แต่ผมก็เปลี่ยนหน้าปก นะครับ แก้ไขคำบรรยายนู่นนั่นนี่ ยื่นอุทธรณ์ไปเขาก็เปิดสีเขียวให้นะ ไม่เป็นมิตรต่อผู้ลงโฆษณานะครับสำหรับคลิปติดเหลือง เหตุผลนะครับที่ ติดเหลืองจับผิดพวกเราได้หนึ่งจาก keyword คำบรรยายต่างๆนะครับ ชื่อพาดหัวรวมไปถึง description มันออกแนวหลอนๆ สีเทาสีทึบสร้างความห่อเหี่ยวใจ ฟอนต์ตัวอักษรไม่ชัด ก็มีสิทธิ์ติดเหลืองได้นะครับ ไม่เป็นมิตรต่อผู้ลงโฆษณาดังนั้นนะครับ เขียนลงไปเนี่ยข้อความให้มันชัดเจนรูปปกนะ มันสื่อถึง ความชัดเจนในคลิปวิดีโอ ถ้าคุณใช้ฟอนต์ที่มันไม่สวย หน้าปกเนี่ยมันมีภาพเบลอก็มีสิทธิ์ติดเหลืองได้ ไม่ได้หมายความว่าเป็นลิขสิทธิ์นะติดเหลืองคือไม่เป็นมิตรต่อผู้ลงโฆษณา นะครับ เขาก็ AI เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรวจสอบเจาะลึกเข้าไปถึงเนื้อหาในคลิปมากมาย ดูแค่ปกบางครั้งเขาดูผ่านๆเขาก็ติดเหลืองให้เราเรียบร้อยนะ แล้วบางอย่างอย่างเช่นคลิปเต้นเนี่ยมันสื่อไปในทางเพศนะครับ แต่จริงๆมันเป็นการเต้นนะครับ เขาก็ติดเหลืองแน่นอนนะครับ คลิปของเราอาจจะดีเลิศ แต่ ในเมื่อ ปัญญาประดิษฐ์เขาพิจารณาแล้วตัดสิน แต่เราสามารถอุทธรณ์ได้นะครับ วิธีการแก้คลิปติดเหลืองเนี่ย อันดับแรก คุณจะผิดหรือถูก รูปปก ถ้าเช็คดูแล้วดูเหมือน มันก็ดีแต่ผมแนะนำให้เปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้สับขาหลอก AI แค่เปลี่ยนรูปปกก่อนเลยนะครับ ถ้าวิธีการแก้ติดเหลืองเบื้องต้นนะ เปลี่ยนแค่นิดเดียวให้เขารู้สึกว่าเราใส่ใจกับคำตัดสินของเขาแค่เปลี่ยนนะครับ ไม่อาจจะไม่แตกต่างจากเดิมมากไม่เป็นไร ขอแค่รู้สึกเหมือนเราทำตามเจตนารมณ์ของ AI เนี่ย เปลี่ยนรูปปกต่อไปไปเปลี่ยน ชื่อนะครับพาดหัวนิดหน่อย เปลี่ยนแค่ไม่กี่ตัวอักษรถ้าติดเหลืองนะ ต่อไปคือคำบรรยาย description เนี่ย ก็เข้ามาเปลี่ยนนิดนึงนะครับ แค่เปลี่ยนไม่กี่ตัวอักษรได้นะครับคุณผู้ชม ดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรเลยแล้วยื่นอุทธรณ์ไปแบบนี้ มันเหมือนกับ ไม่ใส่ใจนะครับ แค่เปลี่ยนไม่กี่ตัวอักษร AI เขาก็รู้แล้วว่าเราใส่ใจนะครับ ในกรณีคลิปที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ผิดอะไรนี่หว่านะ แต่ทำไม เขาติดเหลืองให้เราเนี่ยก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วรอประมาณไม่เกิน 24 ชั่วโมง ถ้า คำตัดสินบอกว่า ไม่สามารถที่จะ เปิดสร้างรายได้ เพราะว่าคลิปเขายังยืนยันว่าคลิปของเราไม่เป็นมิตรต่อผู้ลงโฆษณาก็ต้องทำใจนะครับ แต่ส่วนมากถ้าคุณยื่นไปแล้วก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์ระวังนะครับ เรื่องเพลงเรื่อง แคสเกมเนี่ยก็สำคัญนะ ถ้าติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ครบ 3 ครั้งโดนปิดช่องนะครับ โอเค ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ